นี่น้องๆทุกคน น้องๆรู้ไหมว่าอารยธรรมจีนมีอะไรบ้าง ไปกันเลย สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้เจอกับครูพี่เจียนะครับ วันนี้พี่เจียจะมาสอนวิชาประวัติศาสตร์นะครับ เรื่องอารยธรรมจีน น้องๆรู้ไหมครับว่าอารยธรรมจีนมีตั้งแต่เมื่อไหร่ มีความเป็นมาอย่างไร วันนี้พี่เจียจะมาสอนเรื่องอารยธรรมจีนนะครับ ถ้าเราพูดถึงอารยธรรมจีนนะครับ จีนเนี่ยเป็นดินแดนที่มีอารยธรรมเก่าแก่ เช่นเดียวกันกับอารยธรรมเมโสโปเตเมีย และก็อารยธรรมอินเดีย โดยสืบทอดความเจริญจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ มีมากกว่า 3,000 ปี และได้ขยายอิทธิพลความเจริญออกไปทั่วเอเชียตะวันออก และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ อารยธรรมจีนเนี่ยปรากฏเมื่อประมาณ 2,000 ปีก่อนคริสตศักราชนะครับ และได้พัฒนาจากชุมชนหินใหม่เป็นรัฐเล็กๆ แล้วก็ ก่อนที่จะมารวมตัวกันเป็น อาณาจักรแล้วก็จักรวรรดินะครับ แล้วก็สามารถแบ่งออกได้ 2 ช่วงเวลาก็คืออารยธรรมจีนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ แล้วก็อารยธรรมจีนสมัยประวัติศาสตร์ครับ อารยธรรมสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ประกอบไปด้วยอารยธรรม 2 แหล่งอารยธรรมนะครับ แหล่งแรกก็คือลุ่มแม่น้ำฮวงโหนะครับ พบความเจริญที่เรียกว่าวัฒนธรรมหยางเซานะครับ พบหลักฐานที่เป็นเครื่องปั้นดินเผานะครับ มีลักษณะสำคัญก็คือเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยจะเป็นลายเขียนสีนะครับ มักเป็นลายเรขาคณิต พืชนกและก็สัตว์ต่างๆนะครับ ส่วนอารยธรรมที่2นะครับก็คืออารยธรรมลุ่มแม่น้ำแยงซีนะครับ ลุ่มแม่น้ำแยงซีเนี่ย บริเวณมณฑลซานตุงนะครับ พบวัฒนธรรมหลงซานนะครับ พบหลักฐานเนี่ยเป็นเครื่องปั้นดินเผานะครับ ที่มีลักษณะสำคัญก็คือเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่มีเนื้อละเอียดนะครับ แล้วก็คุณภาพดี เนื้อบางแกร่ง แล้วก็มีลักษณะพิเศษก็คือเป็นภาชนะที่มี3ขานะครับ เอาละครับ เรามาพูดถึงอารยธรรมจีนสมัยประวัติศาสตร์ดีกว่าครับ คือราชวงศ์แรกนะครับ ก็คือราชวงศ์ชางเมื่อปี 1600 ถึง 1028 ปีก่อนคริสตศักราชนะครับ เป็นราชวงศ์แรกเลยของจีนนะครับ ก็คือมีความเชื่อเรื่องการบูชาบรรพบุรุษ ปกครองแบบนครรัฐ เป็นราชวงศ์แรกที่ มีบันทึกทางประวัติศาสตร์ด้วยอักษรนะครับ ก็คือว่า เป็นการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาครั้งแรกนะครับ พบจารึกบนกระดองเต่า และกระดูกวัวส่วน มากนะครับ เรื่องที่จารึกส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการทำนายโชคชะตานะครับ จึงเรียกว่ากระดูกเสี่ยงทายนั่นเอง ต่อมานะครับในราชวงศ์ที่2นะครับก็คือราชวงศ์โจวนะครับ ปี 1027 นะครับถึง 256 ปีก่อนคริสตศักราชนะครับ เป็นราชวงศ์สุดท้ายครับเป็นราชวงศ์สุดท้ายที่อยู่ในราชวงศ์ยุคโบราณนะครับก็คือแบ่งออกเป็น2ราชวงศ์นะครับก็คือราชวงศ์โจวตะวันตกแล้วก็ราชวงศ์โจวตะวันออกนะครับในราชวงศ์นี้นะครับคือกำเนิดลัทธิต่างๆเลยนะครับเช่นลัทธิขงจื้อนะครับโดยขงจื้อแล้วก็ลัทธิเต๋าโดยเหล่าจื้อนะครับทั้งสองลัทธิเนี่ยเป็นแบบเหมือนลัทธิที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับประชาชนนะครับ ต่อมานะครับก็คือราชวงศ์ที่3ครับราชวงศ์ฉินนะครับในปี 221 ถึง 206 ปีก่อนคริสตศักราชนะครับเป็นราชวงศ์แรกของยุคจักรวรรดิจีนนะครับ ส่วนจักรพรรดิคนแรกนะครับก็คือจินซีฮ่องเต้ครับทรงสามารถรวบรวมการปกครองแผ่นดินของจีนให้เป็นหนึ่งเดียวได้ครั้งแรกนะครับแล้วก็ จินซีฮ่องเต้เนี่ยก็ยังได้สร้างกำแพงเมืองจีนด้วยนะครับเพื่อต่อต้านผู้บุกรุกรานทางตอนเหนือนะครับแล้วก็ ในราชวงศ์จินซีฮ่องเต้นะครับก็คือเริ่มมีการใช้เหรียญกษาปณ์ มาตราชั่งตวงวัดนะครับ ต่อมานะครับในยุคที่4นะครับก็คือราชวงศ์ฮั่นนะครับปี 206 ก่อนคริสตศักราชนะครับจนถึงคริสตศักราช 220 นะครับก็คือเป็นยุคทองเลยนะครับก็คือจีนมีการค้าขายกับอาณาจักรโรมันแล้วก็อาหรับแล้วก็อินเดียนะครับโดยใช้เส้นทางการค้าที่เรียกว่าเส้นทางสายไหมนะครับแล้วก็มีการนำคำสอนของลัทธิขงจื้อนะครับมาใช้ในการปกครองประเทศนะครับแล้วก็ในช่วงปลายของราชวงศ์นะครับก็คือมีความแตกแยกนะครับจนนำไปสู่ยุคสามก๊กครับ ต่อมานะครับในราชวงศ์ที่5นะครับก็คือราชวงศ์จิ้นครับในปีคริสตศักราช 265 จนถึง 420 นะครับคือในราชวงศ์นี้ก็คืออยู่ได้ไม่นานครับเพราะโดนก่อกบฏไปก่อนจีนก็เลยแตกเป็น2ส่วนครับโดยมีแม่น้ำแยงซีเกียงนะครับเป็นเขตแบ่งระหว่างกลางนะครับโดยในยุคนี้ครับเขาจะเรียกว่าราชวงศ์เหนือใต้ครับก็คือเขาจะอยู่กันแบบนี้เป็นร้อยปีเลยนะครับจนกว่าจะมีคนเข้ามารวบรวมแผ่นดินอีกหนึ่งรอบครับ ต่อมานะครับในราชวงศ์ที่6นะครับก็คือราชวงศ์สุยนะครับในปีคริสตศักราช 581 จนถึง 618 นะครับก็คือว่าจากจีนในราชวงศ์ ก่อนนะครับก็คือว่าจีนแบ่งออกเป็น2ราชวงศ์นะครับก็คือราชวงศ์เหนือใต้นะครับก็ในราชวงศ์นี้นะครับมีการรวบรวมจักรวรรดิได้อีกครั้งนะครับโดยสมเด็จพระจักรพรรดิสุยเวินตี้นะครับแล้วก็มีโปรเจกต์นะครับในราชวงศ์นี้ก็คือโปรเจกต์ขุดคลองเชื่อมแม่น้ำฮวงโหนะครับแล้วก็แม่น้ำแยงซีนะครับเพื่อประโยชน์ในการคมนาคม ต่อมานะครับใน ราชวงศ์ที่7นะครับก็คือราชวงศ์ถังนะครับในปีคริสตศักราช618จนถึง907นะครับได้ขึ้นชื่อว่ายุคนี้เป็นยุคทองของจีนเลยนะครับเพราะว่าจีนเนี่ยเป็นศูนย์กลางของซีกโลกตะวันออกในสมัยนั้นเลยนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องก็คือพระพุทธศาสนานะครับในจีนในสมัยนั้นนะคือมีความเจริญรุ่งเรืองมากเพราะว่ามีพระถังซัมจั๋งนะครับเดินไปศึกษาพระไตรปิฎกอยู่ในชมพูทวีปนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งสตรีนะครับที่ทุกคนรู้จักนะครับก็คือบูเช็คเทียนนะครับ สตรีคนนี้ก็คือได้ขึ้นปกครองแผ่นดินเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ในปลายราชวงศ์นะครับมีความแตกแยกเกิดขึ้นนะครับก็เลยมีราชวงศ์ใหม่ขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับในราชวงศ์ที่8นะครับก็คือราชวงศ์ซ่งนะครับในปีคริสตศักราช960นะครับจนถึง 1279 เลยนะครับในราชวงศ์นี้นะครับมีการเดินเรือสำเภาเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็มีสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นต้นแบบของเทคโนโลยีในปัจจุบันด้วยนะครับเช่นเข็มทิศแล้วก็ลูกคิดเป็นต้นนะครับ แล้วก็มีการรักษาโรคด้วยการฝังเข็มด้วยนะครับแล้วก็มีขุนนางที่โดดเด่นนะครับ โดดเด่นในราชวงศ์นี้ก็คือเปาวุ้นจิ้นนะครับ ต่อมานะครับในราชวงศ์ที่ 9 ก็คือราชวงศ์หยวนนะครับในปีคริสตศักราช 1279 จนถึง 1368 ครับเป็นราชวงศ์ต่างชาติราชวงศ์แรกของจีนเลยนะครับปกครองโดยชาวมองโกนะครับจักรพรรดิองค์แรกก็คือกุบไลข่านนะครับหรือสมเด็จพระจักรพรรดิหยวนสือจูนะครับ แล้วก็ใน ราชวงศ์นี้นะครับก็คือมีชาวตะวันตกเนี่ยเข้ามาติดต่อการค้าแบบเป็นจำนวนมากเลยนะครับเช่นมาโคโปโลนะครับพ่อค้าชาวอิตาลีนะครับแล้วก็ในราชวงศ์นี้นะครับก็คือประดิษฐ์ประทัดด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงประดิษฐ์เครื่องมือดาราศาสตร์ด้วยนะครับ ต่อมานะครับในราชวงศ์ที่10นะครับก็คือราชวงศ์หมิงนะครับในปีคริสตศักราช 1368 ถึง 1644 นะครับก็เป็นราชวงศ์สุดท้ายนะครับของชาวฮั่นที่ได้ ปกครองประเทศจีนนะครับแล้วก็มีการทำวรรณกรรมแล้วก็เขียนนวนิยายนะครับนวนิยายที่สำคัญก็ได้แก่สามก๊กกับไซอิ๋วนะครับแล้วก็มีการก่อสร้างพระราชวังหลวงปักกิ่งนะครับก็คือในปัจจุบันก็คือพระราชวังต้องห้ามนั่นเองครับ ต่อมานะครับในราชวงศ์สุดท้ายก็คือราชวงศ์ชิงนะครับในปีคริสตศักราช 1644 ถึง 1912 นะครับ ก็คือเป็นราชวงศ์ชาวต่างชาติ ราชวงศ์ที่ 2 ของจีนนะครับ ปกครองด้วยชาวแมนจู และเป็นราชวงศ์สุดท้ายของประเทศจีนอีกด้วยนะครับ แล้วก็เป็นยุคที่จีนเนี่ยเสื่อมถอย ความเจริญทุกด้านเลยครับ เริ่มถูกลุกรานจากชาวต่างชาตินะครับ ก็คือชาวตะวันตกนั่นเอง เช่น สงครามฝิ่นแล้วจีนเนี่ยรบแพ้อังกฤษอีกด้วยทำให้จีนเนี่ยถูกบังคับ ลงนามในสนธิหนานกิ่งนะครับ แล้วก็จีนเนี่ยส่งผลเสียแบบต่อประเทศจีนเนี่ยเยอะมาก ได้รับผลกระทบแบบเยอะมากนะครับ แล้วก็ในช่วงปลายยุคราชวงศ์ชิงนะครับ ก็คือมีผู้หญิงหนึ่งคนนะครับที่มีอิทธิพลมากในการบริหารประเทศนะครับ นั่นก็คือนางซูสีไทเฮานั่นเองครับ ต่อมานะครับในปีคริสตศักราช 1911 นะครับ ดรซุนยันเซนนะครับได้ก่อปฏิวัติชินไห่ขึ้นนะครับ เพื่อสถาปนาระบอบประชาธิปไตย แล้วก็ล้มล้างระบอบศักดินา โดยสมเด็จพระจักรพรรดิผู้อี่เนี่ยได้สละราชบัลลังก์ในปีคริสตศักราชนะครับ 1912 นะครับ ถือว่าเป็นจักรพรรดิองค์สุดท้ายของราชวงศ์ชิง แล้วก็ของจีนด้วยนะครับ เป็นอันสิ้นสุดของระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่มีมาอย่างยาวนานหลายพันปีนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับ เกี่ยวกับอารยธรรมจีนนะครับ วันนี้ครูพี่เจียก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย